ดังตลอดเลยคนเนี้ยก็ต้องมีอะไรนะ เอาล่ะมีเพลงเศร้าๆมาแล้วใช่ไหมครับมาฟังเพลงสนุกๆดีกว่าอันนี้เป็นเพลงอีกวัยรุ่นหนึ่งอ่า รุ่นไหนรุ่นไหนก็เดี๋ยวก็รู้แหละเพราะรุ่นนั้นจะลุกขึ้นมาเต้นแน่นอนมาเลยครับมา ลุกขึ้นมา ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นยังไม่เห็นใจพี่ พี่รอคนโตไม่โผล่สักทีหรือว่าคนดีของพี่ไม่มา กินน้ำเป๊ปซี่อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเคยเช้าจับเย็นกันไม่เห็นหน้า บินไป หลายรุ่นนะคงอุ่นอุราแล้วใหญ่คนตามไม่มาสักที สาวเซ ทำไมแล้วเนาะทั้งร้านเขามองจ้องจะกินพี่ เยอะเยอะ คอยแล้วคอยเราคอยมาเป็นปีจะมัวรอดีกันอยู่ทำไม ความรักของพี่จบที่เซเว่นอีเลฟ โอ้แม่เนื้อเย็นใครจงเป็นไทย ไม่รักไม่ว่าหลอกมาทำไมผู้หญิงอะไรชั่วใจโลเล โซโล่ ด้านนี้ยอมด้านนี้ยอมด้านนี้เหรอ เออ เออ ติงนางนางตังนิงนะช่างเออเอยพูดจริงๆไม่รอ ก็เพราะรักถึงบอกถึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่ม ร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร ก็ได้จะบอกความใน ความ ก็ไม่ไม่กล้า ติงนังนังตังนิงนะช่างเออเออเอ้าไม่รักจริงไม่รอ พี่ไม่ใช่นักหลอกมากรอกหยอดมาสาบตะกา ถึงจะเซอจะเซอ ก็รักเธอ ตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมา เธอมาพูดภาษาเดียวกันเอามือขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารักจริงๆไม่จริงนะ จริงนะ จริงนะที่ที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน มีกันเรียบร้อยด้วยนะ ยังไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ มันเป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนังนังตังช่างเออเอยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงแม้ไม่รวยเท่าไรแต่หัวใจมันบอกให้ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอ ติงนัง ถูกใจไม่ถูกใจก็สังเกตได้จากโซนโซนด้านซ้ายด้านขวานะ <laughs> อะไรนะครับเอาอีกอ่ะ <laughs> นะก็เป็นเพลงสนุกสนุกนะครับที่มามอบให้กับทุกคนในวันนี้นะดูจะชอบเป็นพิเศษที่สุดนะเพลงนี้ <laughs> นะครับก็ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับวันนี้เนี่ย เนื่องจากเป็นคอนเดี่ยวครั้งที่หกแล้วใช่ไหมครับมี Ron แล้วแต่ว่าครั้งนี้ปกติเราจะมีเป็น guest เป็นแขกรับเชิญใช่ไหมครับวันนี้นี่ไม่มีใครเลยผมเลยมี อ่าพิธีกรพิเศษครับผมเดี๋ยวขอเชิญพิธีกรพิเศษบนเวทีครับป้าแพมครับเชิญเลยครับ